วันนี้ เป็นวันที่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นวัน ปฐมนิเทศ หลักสูตร ครูสมาธิ ของสถาบันพลังจิตตานุภาพ ในท่านเจ้าประคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสรินทโร ซึ่ง เป็นศิษย์ ผู้ใกล้ชิด ศิษย์ ผู้อุปถาก หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ และท่านได้ เปิดการเรียนการสอนสมาธิ ภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพ ไปทั่วประเทศ และทั่วโลก ประชาชนเป็นอันมาก ทั้งบรรพชิตพระภิกษุสามเณร ทั้งฆราวาส ทั้งคนไทย ทั้งคนต่างชาติ ได้มาศึกษา และได้ผล เป็นประโยชน์ต่อชีวิต มากมาย ที่วัดอุทกเขปสีมาราม ได้พิจารณาเห็นว่าเป็นประโยชน์ ต่อพระภิกษุสามเณร ต่อทายกทายิกาญาติโยมชายหญิง จึงได้เปิดสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ เก้าสิบเก้า ขึ้น และญาติโยม พระภิกษุสามเณรก็ได้ศึกษากันมา โดยลำดับ แม้แต่ตัวเจ้าวาดเอง ก็ให้ความสำคัญ ได้ลงเรียน ในรุ่นแรกที่เปิดคือรุ่นที่ สามสิบห้า จากนั้นก็เปิดการเรียนการสอนมาโดยลำดับ จนถึงปัจจุบันเป็นรุ่นที่ ห้าสิบ ได้ทำการ ศึกษา บันทึกคำสอน โดยละเอียด และได้ทำการวิจัย ในหลักสูตร ต่างๆ และทำการวิจัยรูปแบบในการเผยแผ่ ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ยิ่งเห็นว่าเป็นประโยชน์มาก จึงมีความ ปรารถนา ที่จะให้พระภิกษุสามเณรและญาติโยม ในบริเวณ ในพื้นที่ ได้ศึกษาเล่าเรียน เพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง สำหรับพระภิกษุ ที่ยังไม่ได้เรียนหลักสูตรดังกล่าว ก็ขอนิมนต์ให้เรียนรุ่นนี้ ให้จบ จักได้ไม่เป็นสิ่งค้างคาใจ จักพิจารณา ความดีความชอบ จากพิจารณาตัดสินอะไร ก็จะได้ไม่มีสิ่ง ค้างคาใจ หรือมีข้อคัดค้านเกิดขึ้น แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็นประโยชน์ ต่อผู้เรียน จะเป็นแนวทางในการปฏิบัติที่มีความชัดเจน จะได้เป็นเครื่องมือในการบริหาร จิตใจ ได้อย่างชัดเจน จะได้เป็นเครื่องนำทาง สำหรับชีวิต แม้กระทั่งตราบ สิ้นลมหายใจ ได้อย่างสว่างไสว การเรียน หรือการทำงานต่างๆ ย่อมมีอุปสรรคขัดขวาง ขึ้นได้เสมอ ที่เคยกล่าวให้ท่านทั้งหลายได้ฟังในเรื่องของมาร มารนั้นเกิดขึ้นต่อสภาพสังขารร่างกาย มารที่เป็นเครื่องขัดขวางต่อสภาวะของจิตใจ มารสังขารร่างกายนี้ ก็ไม่ใช่พาไม่ใช่ เป็นอุปสรรคขัดขวางสักเท่าไหร่ แต่มารที่มาเป็นอุปสรรคขัดขวางต่อจิตใจ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ เราก็ไม่ได้มีในยุคนี้ มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เช่นศึกษาไปเรียนไป หรือทำงานการอะไรไป ก็จะเกิดอุปสรรคขัดขวาง เกิดความเกียจคร้านขึ้น พอเกิดความเกียจคร้าน ขึ้น ก็มักจะหาเลสอ้าง ต่างๆนานา ที่ท่านกล่าวไว้เช่นอ้างว่า เช้านักเย็นนัก หิวนักกระหายนัก อย่างนี้เป็นต้น มันมีอยู่หกอย่าง ที่เป็นเรื่องที่ยกขึ้นมาอ้างที่กล่าวไว้ คือเช้านักเย็นนัก หิวนักกระหายนัก หนาวนักร้อนนัก อันนี้เป็น สิ่งที่เกิดขึ้น ในแต่ละรุ่น มีผู้สมัครเรียน เรียนไปเรียนมา หายไปก็มี อยู่สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เปอร์เซ็นต์ การเรียน เราต้องเปิด เปิดใจ ในการรับฟัง เปิดใจให้โล่ง ทำตัวให้ ไม่เป็นน้ำเต็มถ้วย หรือน้ำล้นถ้วย ที่จะไม่รับเติมอะไรลงไป ถ้าหากเรา ไม่ทำเป็นน้ำ ที่มันไม่เต็มถ้วย เติมอะไรไปนี่มันก็ไม่รับ ฉะนั้น จึงอยากให้ท่าน ที่ยังไม่ได้จบหลักสูตรนี้ รุ่นนี้ พยายามให้จบ ให้ได้ ดูสิว่าเรียนแล้ว มันจะมรณภาพ มันจะตาย ก็ให้มันตายไป แต่ถ้าเรียนแล้วเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์มากกว่า เกิดประโยชน์ ไม่ได้ทำให้สุขภาพเสียหาย จะทำให้สุขภาพดี สุขภาพแข็งแรง ได้ออกกำลังกาย ได้เดิน ได้บริหารลมหายใจ ได้เปิดโลกทัศน์ ได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ฉะนั้นนิมนต์ให้เรียน มีท่านพระครูใบดีกาวีระขันติธโร ส่วนท่านตีนั้นไม่แน่ใจเคยเรียนหรือยัง ถ้ายังไม่เรียนก็ลงไปเรียน จะเรียนจบไม่จบเรียนจะดี สามเณรน้อยที่บวชใหม่ อีกสองรูป ก็ลงไปเรียน โตไปนั่งเรียน จะเป็น แบบอย่าง ให้กับญาติโยมชายหญิง ถ้าไม่เรียน ญาติโยมมาเรียน ญาติโยมมีความรู้ ในหลักสูตร เราไม่มีความรู้ เวลาจะไปสอนไปอบรมใน การต่างๆมันก็ ไม่เต็มที่ จะให้ไปสอนจะให้ไปบรรยาย จะให้ไปเปิดในหลักสูตรต่างๆในเรือนจำหรือในที่อื่นๆก็ ทำได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้น นิมนต์ให้ลงไปเรียน และ ต้องรักษาเวลา ในการเรียน รักษาเวลาหมายความว่า เป็นผู้ตรงต่อเวลา เช่นเรียนเก้าโมง อย่างน้อยๆ แปดโมงห้าสิบห้า ต้องนั่งอยู่ในห้องเรียนแล้ว ไม่ใช่ว่าเก้าโมงแล้ว ยังเดินเพิ่งเดินไป อันนี้ เกิดความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นกิจใดๆก็ตาม เราต้องเป็นผู้ตรงต่อเวลา นี้เป็นระเบียบวินัย ผู้มีปัญญา หรือปัญญาชน ผู้ที่มีความเจริญแล้วเขาจะรักษาเวลา กัน แปดโมงสี่สิบห้า อยู่กุฏิก็เดินไป ใช้เวลาเดินก็ไม่เกินสิบนาที แปดโมงห้าสิบห้านั่งพร้อมในห้องเรียน เก้าโมงบรรยาย ทำให้ได้ ถ้าตรงนี้ไม่สามารถทำได้เราก็แพ้ แพ้ก็แพ้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ชนะ ไม่ชนะใจตนเอง ท่านเรียนไป จะเกิดประโยชน์ เกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ในทางที่ดีหลายสิ่งหลายประการ เกิดความ ชนะ ใจตนเอง ถ้าหากเราแพ้มันก็แพ้อยู่ตลอด ชีวิตมันไม่รอ มันเดินถอยหลังถอยหลัง นับเวลาถอยหลังสู่ความตาย ทุกวินาที ถ้าไม่เริ่ม มันก็ไม่สำเร็จ ฉะนั้นนิมนต์ด้วยความปรารถนาดี ผู้ที่ยังไม่ได้เรียน เรียนก็เรียนจริงๆ ไม่ใช่ สักแต่ว่าเรียน เรียน เริ่มตั้งแต่ ผู้ที่จะบรรยายถวายความรู้ บรรยายในวันนี้คาบนี้ จะบรรยายเรื่องอะไร จดบันทึกเอาไว้ ชั่วโมงนี้อาจารย์ผู้บรรยายชื่อนี้ บรรยายในหัวข้อนี้ ประเด็นที่บรรยายมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สรุปอย่างไร จดไว้แต่ละหัวข้อ แต่ละหัวข้อ ถ้าหากท่านจดทุกในประเด็นในหัวข้อต่างๆเอาไว้ อย่างละเอียด ก็จะเป็นประโยชน์ ต่อไปท่านจะเป็นครูบาอาจารย์บรรยาย ท่านก็ใช้สิ่งที่จดบันทึกไว้นี่ละ เอามาใช้ ก็จะทำให้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นนิมนต์ นิมนต์ เรียนในรุ่นห้าสิบ ท่านพระครูใบดิกาวีระกันติพโร เป็นผู้นำพระเณรที่ยังไม่เรียน ลงไปเรียนให้ เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาชื่นใจ ณ เวลานี้ เขา มีความหวัง แล้วก็รอคอย ท่านก็จะเจอหน้าโยมได้อย่าง ภาคภูมิใจ อย่างมั่นใจ แล้วก็เป็นประโยชน์ ต่อตัวท่านจริงๆสืบต่อไปก็ขอฝากให้พิจารณา